ก็คือสูตร original กับสูตร spicy
ใช่ ปิดรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง ก็ spicy มันก็ต้องเผ็ดนะ จริงๆกินพวกนี้มันต้องเผ็ดนิดนึง มันจะแบบ
รายการทำอาหารของ ICONNEX World นะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับอภินันทนาการจากก๋วยจั๊บอุบล มีทั้ง 2 สูตรเลยก็คือสูตร original กับสูตร spicy
ใช่
จากไหนครับพี่นะจาก
by เลอปลาแดกใช่ค่ะ
by เลอปลาแดกครับผมก็เป็นสปอนเซอร์ที่น่ารักของพวกเรา วันนี้เขามี 2 สูตรเราทำสูตรอะไร
วันนี้เราจะทำสูตร spicy ค่ะพี่ม่อน
จะเผ็ดมากไหม spicy เนี่ย
จริงๆอ่ะมันไม่เผ็ดมาก แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ด add on พริกเข้าไปเพิ่มได้ เขามีพริกมาให้ คือภายในซองนะคะ เขาจะมีเส้นแบบนี้ มีเส้นมาให้แบบนี้ด้วยแล้วก็มีเป็นผงปรุงรส
โอ้โหให้มาครบเลย
แล้วก็อันนี้ถ้าสำหรับคนที่กินเผ็ด เขาก็จะแถมผงเผ็ดเข้าไปด้วย
โอ้แถมไปด้วย
ใช่เพิ่มผงเผ็ดเข้าไปด้วย
ก็คือเผื่อแบบกิน spicy แล้วยังไม่พออีก
ใช่
ใส่เพิ่มไปเลย
ใช่ แล้วก็นี่ทีเด็ดเลยคือแถมหอมเจียวด้วย
โอ้โห ยังไงครับ โอ้อันนี้เขาแถมเลยเนี่ยโอ้โหนึกว่าเจียวเองเมื่อกี้นะเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้คือเขาแถมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เขาแถมมา
โอ้โห
ก็คือพร้อมกินได้เลยทำทานได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูว่าขั้นตอนการทำง่ายแค่ไหน
ได้ครับ
เริ่มต้นเราก็ใส่น้ำกันก่อนเลยนะคะ จริงๆใส่ผงไปเลยก็ได้นะเนี่ย นี่อันนี้พริก เนี่ยค่ะห่อเล็กๆเป็นพริกเขา
ใส่เลย
พริกใส่มาให้ นี่
นี่คือเผ็ดมาก
ใช่ เรา2ห่อเนาะเราก็แอดเข้าไปอีก ไม่2ค่ะ2
อีก
พริก2เลยค่ะ ปิดรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งน้ำเดือดแล้วใส่เส้นเลย อันนี้คือเส้นที่เราแช่น้ำกันมาแล้วนะคะ แช่น้ำประมาณ5นาที เส้นก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้มได้เลย ใส่หมูยอตามเข้าไปเลย นี่นะคะ ก็รอทั้งเส้นแล้วก็หมูยอเดือด
จะเผ็ดไหมพี่
ไม่เผ็ดมากหรอก ก็สไปซี่มันก็ต้องเผ็ดนะ จริงๆกินพวกนี้มันต้องเผ็ดนิดนึง มันจะแบบรู้สึกอร่อย มันแซ่บ ต้องคนไว้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหม้อเนาะ ติดก้นหม้อ อันนี้คือเส้นมันเริ่มใส ถ้าคนที่ชอบกินแบบกรึบนิดนึงอ่ะ ยังไม่หนึบมากอ่ะ ก็คือทานได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะพอเส้นเราได้ที่นะคะ เราก็ใส่อันนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา ต้นหอม นี่พวกนี้ต้องใส่ต้นหอมเยอะๆ นี่แล้วเราจะปิดท้ายอันนี้ด้วยการโรยหอมเจียวนะคะ และนี่นะคะก็คือเสร็จแล้วสำหรับก๊วยจั๊บญวนอุบลนะคะ by เลอปลาแดก ถ้าเกิดว่าใครอยากลองไปชิมนะคะ ไปตำกันได้นะคะ ที่เพจก๊วยจั๊บญวนอุบล by เลอปลาแดกกันได้เลย